ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
จับตัวกันอยู่ดีถึงมาแบบกอดกันได้เลยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เรื่องจะอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยโอ้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะรู้เองนะคะ
ซีรีส์จะทำให้สนิทกันมากขึ้น
ใช่
ใช่เพราะว่ามันต้องเจอกันตลอดต้องคุยกันต้องเข้าบทต้องอะไรเงี้ยมันทำให้แบบโอเคงั้นเรามา
ใช่ อืม
ทิ้งทุกอย่างแล้วก็เรามาแบบเหมือนเริ่มใหม่อะไรกัน
เพราะว่าบางทีการเล่นละครหรือว่าการเล่นซีรีส์มันก็จะค่อนข้างที่จะเลียวมากๆแล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รู้สึกหรือเราไม่อินตามันก็จะตามันก็จะออกอะไรเงี้ยมันก็จะมีอยู่ช่วงแรกๆที่เล่นยังไงก็ยังดูไม่ไม่ได้สักทีจนพี่ชีวินต้องเรียกพวกเราไปคุยว่าแบบว่าเอออยากให้ ให้วางมันลงนะแล้วก็ลองแบบเปิดใจมากขึ้นแล้วก็อยากให้ลองมองเข้าไปแบบที่ตาแบบเหมือนแบบให้เรารู้สึกกันจริงๆอะไรเงี้ยก็ลองทำดูว่ามันก็ช่วยได้แล้วก็ดีขึ้นเยอะมากๆเลยแล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับนะคะที่รักแล้วก็บางคนแบบว่าคือรักที่เราเป็นเราจริงๆอะรักที่เป็น Englot ไม่ว่าเราจะ ไปในทิศทางไหนหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ก็คอยสนับสนุนคอยแบบคอยเตือนแล้วก็คอยเขาเรียกบางทีก็คอยโอ๋พวกเราเหมือนกันนะบางครั้งสมมุติว่าบางครั้งที่เราทำผิดอะบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากได้ยินคำตักเตือนหรอกเพราะว่าพี่ฟ้าเชื่อว่าคนเรารู้ว่าแบบจะต้องทำอะไรแต่เราอยากได้กำลังใจอะไรเงี้ยบางคนก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะมาเจอกันเนี่ยหน้างานบางทีเราจำจำหน้าได้ใครหายไปก็แบบคิดถึงเนาะแบบไปไหนเนาะอะไรเงี้ยมันก็เป็นความผูกพันที่ครบรอบหนึ่งปีก็ขอบคุณที่รักอิงฟ้าแล้วก็ชาลอตก็ทำให้เกิดแบบว่าเป็น Englot ขึ้นมา
ครบหนึ่งปีแล้วแบบว่าไวเนาะ
ไวนะ
เราก็ได้รางวัลพิเศษของจากวิงไวทั้งสองคนเลยปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ นะคะก็ ก็ต้องขอบคุณเขาเรียกอะไรอ่ะขอบคุณหลายๆอย่างก็เชื่อว่าไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ที่แบบได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็เป็นความสบายใจเป็น safe zone ก็อย่างที่บอกว่า Englot ก็คือไม่ได้มีสถานะที่จะต้องเรียกว่าเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันต้องเรียกว่าสถานะอะไรก็เรียกว่าแบบว่าเออ
อืม เราเรา
ความสบายใจ
เราพูดได้หมดแล้ว <laughs> ในร้านส้มตำวันนั้น
ในร้านส้มตำนั่นเองนะคะ ดูซิ
ใช่ใช่
ส้มอะไร